สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Smart Finance ครับ ช่วงที่จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับสารพัดรูปแบบการลงทุนที่น่าสนใจที่จะมาช่วยเพิ่มเงินในกระเป๋าของคุณผู้ชมกันครับ เชื่อว่าปัญหาการลืมกุญแจนะครับ การเปิดประตูไม่ออกเนี่ยจะเป็นปัญหาที่ใครหลายคนต้องพบเจอแน่นอนครับ ปัญหาเหล่านี้นะครับก็หนีไม่พ้นที่เราจะต้องเรียกช่างทำกุญแจมาช่วยแก้ไขนะครับ Smart Finance วันนี้ครับมีแฟรนไชส์ที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมกันครับ นั่นคือแฟรนไชส์ของร้านทำกุญแจ BIG KEY ครับ BIG KEY มีจุดเด่นตรงที่ว่าใช้เงินลงทุนไม่มากครับแค่ แปดหมื่น บาทถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นครับแถมยังคืนทุนได้ในเวลาอันรวดเร็วอีกด้วย มาดูกันครับว่า BIG KEY จะน่าสนใจอย่างไร และจะสามารถสร้างผลกำไรได้มากน้อยแค่ไหนจะติดตามได้ใน Smart Finance วันนี้ครับ
BIG KEY คือแฟรนไชส์น้องใหม่ของคมเดชอุดมยิ่งเจริญ ประกอบอาชีพเป็นช่างกุญแจมากว่า ยี่สิบสี่ ปี โดยก่อนหน้านี้ได้เคยทำธุรกิจ KEY WORLD ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นในการประกอบธุรกิจกุญแจ
KEY WORLD เราเปิดมาตั้งแต่ประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับ แต่ว่าเราเริ่มรับสมัครแฟรนไชส์ประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ยเรามีแฟรนไชส์อยู่ประมาณ สี่สิบ สาขา นะครับ ปัจจุบันเราเป็นผู้นำด้านวงการกุญแจ จะมีสาขาใหญ่ที่สุด แล้วก็มีช่างบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมากที่สุด จุดเด่นของแฟรนไชส์ KEY WORLD เราก็คือว่าจะเป็นเป็นช่างกุญแจที่มีพร้อมทุกอย่างในด้านฝีมือนะครับ แล้วก็การประสานงาน แล้วก็ด้านเครื่องมือต่างๆ ซึ่งจะมีความรู้ความชำนาญด้านพิเศษ เราจะมีเครื่องมือและเครื่องเฉพาะของเราเองที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขาไม่เหมือนที่ไหนเลยครับ
รูปแบบการลงทุนแฟรนไชส์ BIG KEY มี สาม ระดับแตกต่างกันที่เงินลงทุน เงินทุนเริ่มต้นที่ แปดหมื่น บาท ทำเฉพาะกุญแจบ้าน เงินลงทุน หนึ่งแสนสองหมื่น บาท รับทำกุญแจบ้านและรถยนต์ และเงินลงทุน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท รับทำกุญแจบ้าน รถยนต์และตู้เซฟ โดยผู้ลงทุนจะได้รับอุปกรณ์หลัก คือเครื่องทำกุญแจ ที่นำเข้าจากไต้หวัน สั่งทำสเปคโดยเฉพาะ รวมทั้งมีการจัดอบรมวิธีการทำกุญแจ สิบห้า วัน อัตราค่าบริการนั้นขึ้นอยู่กับความยากง่ายของชนิดกุญแจ ถ้าเป็นกุญแจบ้าน ราคาเริ่มต้นที่ สามสิบ บาท ในขณะที่รถยนต์ ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย บาท สูงสุดหลักหมื่นบาทในประเภทรถหรู ส่วนตู้เซฟเริ่มที่ สามร้อยห้าสิบ บาท ธุรกิจกุญแจนี้สามารถคืนทุนได้ภายใน สาม เดือน โดยปกติช่างกุญแจจะมีรายได้หลักหมื่นบาท หากลงทุน แปดหมื่น บาทจะสร้างรายได้เดือนละ สี่หมื่น บาท ส่วนเงินลงทุน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท จะมีรายได้กลับคืนเดือนละ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทเลยทีเดียว
คือว่าธุรกิจเนี่ยมันมีความสดใสตรงที่ว่า ถ้ายิ่งมีรถเกิดขึ้นมากเท่าไหร่ ก็จะมีคนลืมกุญแจ คนใช้กุญแจมากขึ้น ถ้ารถขายดีบ้านขายดีมอเตอร์ไซค์ขายดีเนี่ยคือพวกนั้นคือกลุ่มลูกค้าเราทั้งนั้นเลย
สำหรับแผนงานในอนาคตของ Big Key ได้มองถึงการขยายสาขาแฟรนไชส์ในต่างประเทศเพิ่มขึ้น จากปัจจุบันมีสาขาอยู่แล้วที่ลาว สิงคโปร์ และแคลิฟอร์เนีย ส่วนในประเทศเบื้องต้นกำหนดขยายสาขาไว้เดือนละหนึ่งแห่ง ซึ่งมั่นใจว่าจะได้รับความสนใจอย่างต่อเนื่อง
เรียบร้อยครับช่างทำกุญแจ BIG KEY มาช่วยผมแก้ปัญหาการลืมกุญแจไว้ในรถเรียบร้อยแล้วครับแฟรนไชส์ BIG KEY นะครับมีจุดที่น่าสนใจอยู่อีกอย่างหนึ่งก็คือการมี call center ที่ช่วยแจกจ่ายงานให้กับเจ้าของแฟรนไชส์ในแต่ละแห่งทำให้แฟรนไชส์แต่ละแห่งนั้นมีงานไม่ขาดมือเลยทีเดียวครับ Smart Finance วันนี้หมดเวลาลงแล้วครับต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วในสัปดาห์หน้าเราจะยังคงนำรูปแบบการลงทุนที่สนใจมาฝากคุณผู้ชมอีกครับสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีครับ